สวัสดีค่ะ ช่อง Madam Pat UK นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาดามมี คอนเทนต์หนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับ ทำไมนะคะฝรั่งนะคะ หรือคนตะวันตกเนี่ยนะคะ คนยุโรปเนี่ยนะคะ ถึงชอบผู้หญิงแบบ ดั้งแหมบนะคะ ตัวดำดั้งแหมบหน้าเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำไม ฝรั่งชอบผู้หญิงขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเนี่ยได้ยินประโยคแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ค่ะก็ หนึ่งในนั้นนะคะ มาดามก็เป็นเมียฝรั่งอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ เนื่องจากเรานะคะได้มีประสบการณ์นะคะ ในการทำงานนะคะ คือมาดามเคยทำงานเป็น เป็น บี เอ ขายเครื่องสำอางในสนามบินนะคะ แล้วก็เป็น Makeup Artist นะคะ ประสบการณ์ของเราเนี่ยนะคะ ได้คลุกคลีนะคะ อยู่กับ วงการความงามนะคะ ที่เป็นแบบสากลนะคะ มาดามอยู่ที่สนามบินได้มีประสบการณ์ในการ เจอนะคะ หรือรู้เรียนรู้เกี่ยวกับความงามนะคะ ในแต่ละละประเทศนะคะ ในแต่ละชาติเนี่ยที่มีค่านิยมความงามที่แตกต่างกันไปนะคะ ตอนที่อยู่ที่สนามบินเนี่ยนะคะ แบบ จะเจอลูกค้าเนี่ยนะคะ ทุกชาติเลยก็ว่าได้นะคะ เป็น ถือว่าเป็นประสบการณ์ของมาดามนะคะ ที่ทำให้เรามาเป็นเราในวันนี้นั่นเองนะคะ ตอนที่มาดามทำงานเนี่ยนะคะ มาดามก็จะมีลูกค้านะคะ ทุกชาติศาสนาเลยนะคะ ไม่ว่าแบบหลักๆนะ ก็แบบคนไทยนะคะ คนอินเดีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี คนอาหรับนะคะ คนยุโรปนะคะ แบบคนแอฟริกานะคะ ทุกสีผิวทุกเชื้อชาติเลยนะคะ ที่มาดามได้มีประสบการณ์ใน ได้ไปทำงานในตรงนั้น มันทำให้หล่อหลอมให้เราเนี่ยนะคะ เข้าใจความงามนะคะ แบบสากลนะคะ เข้าใจความงามแบบที่ในแต่ละภูมิภาคว่าเขามีค่านิยมความงามที่แตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของค่านิยมนะคะ ค่านิยมของความสวยของคนในแต่ละภูมิภาค วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคนไทยก่อนละกันนะคะ ค่านิยมความงามแบบคนไทยหรือคนตะวันออกนะคะ ก็คือขาวผิวขาวใสนะคะ เพราะว่าผิวขาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยนะคะ ของความสุขสบาย เพราะฉะนั้นคนที่มีผิวขาวใสเนี่ยนะคะ ก็จะคือคนที่มีเงินนะคะ เป็นดูแบบ อยู่ในทำงานอยู่ในแอร์ในร่มนะคะ ส่วนคนที่ผิวดำด้านเนี่ยก็คือคนที่ ต้องเป็นกรรมกรใช้แรงงานนะคะ ต้องตากแดดตากลมนะคะ นี่ก็คือเป็นความงามแบบของคนไทยนะคะ ส่วนรูปร่างหน้าตานะคะ รูปร่างก็จะต้องเล็กๆนะคะ รูปหน้าเครื่องหน้านะคะเขาจะต้องละมุนหน้าเล็กเรียวนะคะแบบ ดูอ่อนหวานหน้าทนุถนอมนะคะ ค่ะแล้วมาดูความงามฝั่งตะวันตกนะคะค่านิยมความงามแบบของคนตะวันตกนะคะคนตะวันตกเนี่ยนะคะเขาก็โดยมากเลยนะคะก็คือผิวถ้าเรื่องของผิวนะ ผิวที่เป็นที่นิยมนะคะก็คือผิวที่มองว่าเป็นคนรวยคนมีตังก็คือผิวสีแทนนะคะเพราะว่าอะไรคะก็คือผิวเขาคนผิวแทนคือคนที่มีโอกาสนะคะไปต่างประเทศไป holiday นะคะ เขากลับมานะคะผิวเขาก็จะโดนแดดแล้วก็กลายเป็นสีแทนนะคะก็ คนก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่คือมีเขามีเงินมีความสามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ผิวแทนก็เลยกลายเป็นที่นิยมนะคะแล้วทีนี้ ผิวแทนเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาก็จะทำ fake tan นะแล้วก็ทำแบบ เพื่อแล้วก็จะทำทุกอย่างนะคะหรือ ใช้ตัว bronzing หรือ พวกอะไรต่างๆทาให้เขาผิวดูแทนขึ้นเข้มขึ้นนะคะ ค่ะก็ ส่วนในเรื่องเครื่องหน้าเนี่ยนะคะคนยุโรปเขาก็จะนิยมแบบว่า คนที่หน้า มี มีกรามนิดๆนะคะเพราะว่ากรามเนี่ยนะคะเป็น เวลาที่มีกรามเนี่ยมันจะทำให้หน้ามันดูมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ดูแบบดูเก๋ขึ้นนะคะส่วนในเรื่องอที่ฝรั่งเนี่ยชอบแบบผู้หญิงที่ จมูกเล็กๆนะคะหน้าเหลี่ยมหรือ ผิวแทนเนี่ยนะคะก็เพราะว่า ลุคแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า Asian look นะคะซึ่งในทางยุโรปเนี่ยเขาจะมองว่าลุคนี้คือเก๋นะคะก็คือเป็นลุคที่เรียกว่า exotic นะคะ exotic คือมันเป็นอะไรที่แบบแตกต่างกันไปเลยนะคะเหมือนคุณมาจากอีกโลกนึงอะไรอย่างเงี้ยคือดูมันมีเสน่ห์แบบนั้นนะคะถ้าเราจะคิดถึงนางแบบที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากๆนะคะในยุคก่อนเนี่ยก็จะมีที่พี่ที่ดังๆรจนาเพชรกันหาที่เขาไปโด่งดังนะคะเป็นนางแบบเนี่ยนะคะ ลุคเขานั้นแบบนั้นก็คือเป็นลุคที่แบบโหนโหนกแก้มสูงสูง cheekbone สูงสูงแบบนั้นนะคะมันทำให้ดูเป็นมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีเสน่ห์แบบเขาเรียกว่า sex appeal อะค่ะค่ะก็ ทีนี้นะคะสำหรับคนที่ พูดว่าทำไมฝรั่งชอบผู้หญิงขี้เหร่บ้างนะคะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยนะคะเวลามาดามฟังมาดามก็จะตกใจนะคะ <laughs> ฐานะเมียฝรั่งนะคะก็จะอึ้งนะคะคือแบบว่า มันมันเหมือนดูถูกอะค่ะในในตอนนั้นนะคะที่เราคิดนะคะแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะคะเราเราเริ่มโตขึ้นเราสั่งสมประสบการณ์มากขึ้นนะคะเราจะเข้าใจว่าคนที่เขา วิจารณ์แบบนั้นหรือพูดแบบนั้นนะคะโดยมากแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นคนที่อาจจะแบบ เห็นแค่มุมเดียวอะค่ะเห็นแค่มุมมุมคนไทยอะค่ะว่า ความสวยแบบของคนไทยนะคะ ก็คือต้องเป็นแบบนี้สิ ถ้าแบบแบบนี้คือไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยนะคะ เราเห็นเรามีประสบการณ์ในการทำงานที่เป็นแบบสากลเห็นคนต่างชาติหลายๆชาติมากขึ้นนะคะ เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมีความสวยแบบหลากหลายนะ แบบสวยแบบเอเชียนี่คือมันเก๋นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เรามีมุมมองนะคะที่เปิดโลกมากขึ้นเกี่ยวกับความงามในแบบของแต่ละประเทศอะค่ะนี่นะคะเราก็หลังจากที่เราพูดเรื่องความงามนะ เราก็จะมาพูดว่าเออ ฝรั่งเนี่ยชอบเฉพาะผู้หญิงผิวแทนเท่านั้นหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบแล้วฉันผิวขาวล่ะ ที่แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ ที่เป็นคนไทยหรือเป็นเอเชียเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผิวแทนอย่างเดียวเลยนะคะ มันก็มีคนคนเราก็มีหลากหลายผิวเนาะเป็นอย่างเช่นคนเหนือเนี่ยนะคะคนหรือคนที่มีเชื้อจีนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างขาวนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผิวแทนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ เพราะว่าคนไทยอ่ะมี เสน่ห์อีกหลายๆอย่างนะคะในตัวนะคะค่ะอย่างเช่นเสน่ห์ของคนไทยที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งคนไทยเนี่ยนะคะมีความอ่อนหวานนะคะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงบางคนคนไทยจะดูเปรี้ยวๆดูมันมีความมั่นใจสูงนะคะ แต่ก็มีความอ่อนหวานเมื่อเทียบกับคนผู้หญิงยุโรปนะคะ ข้อต่อไปผู้หญิงไทยมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ก็ส่วนมากก็ทำอาหารดูแลบ้านดูแลลูกนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ผู้หญิงไทยมีความเอาใจใส่สูงนะคะ ทุก พวกคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ในผู้หญิงไทยนะคะ เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะแล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของสาวไทยที่มาดามเนี่ยนะคะ สังเกตเห็นนะคะ นั่นก็คือ สาวๆเนี่ยนะคะ สาวคนไทยเนี่ยนะคะ มีความสามารถพิเศษนะคะ ในการปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็ ติดเป็นคนที่ลุยๆนะคะ ติดดินนะคะ แล้วก็มีความสามารถรอบตัวด้วยนะคะ ทำอะไรได้หลากหลายอย่างมากเลยนะคะ เวลาอยู่บ้านนะคะ ก็เป็นแม่บ้านนะคะ หัวฟูแต่เวลาออกงานหรือต้องไปเจอผู้คนนะคะ ก็สามารถแปลงโฉมปึ้งไปเป็นอีกคนนึงได้แบบว่าสวยแบบว่าน่าทึ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าในตัวของคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ ทำได้หลากหลายบทบาทหน้าที่อะค่ะ แบบมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ของสาวไทยเรานะคะ เพราะว่าถ้าผู้หญิงยุโรปเนี่ยนะคะ บางคนที่เขาแบบสวยๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบว่า high maintenance นะคะ high maintenance ก็คือแบบเหมือนเอาใจยาก ดูแลยาก แบบว่าแบบ แบบไม่ลุย ไม่ติดดิน ต้องแบบว่าสวยๆ เลิศๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบลักษณะบางของคนยุโรปที่เขาแบบว่าสวยๆนะคะ แต่ผู้หญิงไทยเนี่ยนะคะ บทจะลุยก็ได้ take เอ่อผจญภัยก็ได้ สวยก็ได้นะคะ แม่บ้านก็ได้นะคะ แบบว่าเป็นได้ทุกบทบาทหน้าที่เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะความสวยงามนะคะภายนอกเนี่ยนะคะพอเราอายุมากขึ้นนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็โรยลาลงไปตามวัยนะคะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เสน่ห์นะคะแล้วก็นิสัยใจคอนะคะที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดามก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ